รที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up it's me NOTICE สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ โนติส อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิว กัสนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากัสทำยังไง กัสหาจากไหนได้ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาพูดก่อนที่เราจะไปรีวิว unit กันละกันนะครับ โดย unit ของกัสเนี่ยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องสุ่มจากหน้าตู้ก่อน ซึ่งเราสุ่มจากหน้าตู้เนี่ยเราจะได้เป็นในส่วนของ The Struggler หรือว่าตัวของกัสที่หมดแรงในการสู้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการทำกัสก็คือการที่เราเนี่ยจะต้อง evo unit ที่มาจาก Berserker เนี่ยเป็นจำนวน สอง ตัว ซึ่งเราสามารถ evo ซ้ำได้นะครับผมอย่างของพี่เนี่ยก็ evo ตัวของ Skull Knight ไปแล้ว สอง ครั้ง สอง ตัวจะเสร็จ quest แรก แล้วก็ quest ที่ สอง เนี่ยจะให้เราเนี่ยหาตัวเจ้า Griffith มานะครับ ซึ่งตัว Griffith เนี่ยจะมี skill กดที่มีชื่อว่า I Sacrifice นะครับ เราเนี่ยจะต้องวางในตัวของกัสลงไปในสนามนะครับ แล้ววางตัวของ Griffith ลงไป แล้วก็ให้ Griffith กด I Sacrifice ใส่กับตัวกัสหลังจากที่เราทำครบ สอง quest นี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้รับในส่วนของ Berserker Sword มาหรือว่า Knife พี่จำไม่ได้ น่าจะ Blade มั้งเออ Berserker Blade เออ เราก็จะสามารถที่จะทำตัวของ Evo กัสได้นั่นเอง เมื่อเรา Evo แล้วเราก็จะได้รับร่างนี้เลยนะ โอเค ก็เอ่อพี่ว่าหลายๆคนน่าจะฮากับอีตัวหมาข้างๆพี่อยู่อ่ะ อันนี้น่าจะ bug อยู่นะ คิดว่าเออจริงๆโมเดลมันคงไม่ควรจะแข่งแบบนี้นะ ก็ช่างมันไม่เป็นไร ประมาณนี้คร่าวๆวิธีการทำนะครับ แล้วก็เราจะมารีวิวในส่วนของ Monarch กันนะ จริงๆ พี่ลองแล้ว พี่ชอบ damage มาก แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบไหมนะ เดี๋ยวเรามารอดู damage กัน แต่ก่อนเราจะไปดู damage เราจะไปดูท่าการโจมตีก่อนอันนี้เป็นท่าการโจมตีแรกนะครับ เป็นท่า Line เอ โอ อี นะครับ นี่จะเป็นท่าแบบนี้นะ คิดว่าท่านี้น่าจะเป็นท่าสองฮิตนะครับ นี่เป็นแบบนี้ สังเกตได้ว่าอันนี้จะเป็นอ่าในส่วนของ passive นะ นี่จะงงนิดนึงว่าอยู่ทำไมมันมีตัว demon ออกมาครับปึ๊บปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ ในส่วนของท่าแรกนะ ต่อไปท่าที่สองนะครับ Cannon Shot นะครับ Cannon Shot นะ Cannon Shot จะเป็นเหมือนการแบบว่าปล่อยระเบิดไปข้างหน้านะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น one hit นะ ปุ้งเข้าไปนี่แบบนี้นะครับ damage แรงอยู่นะ damage หกหมื่นสี่นะ นี่ประมาณนี้โอเค ต่อไปท่าที่สามนะ ท่าที่สามจะเป็น slap slam นะครับ อันนี้จะเป็น line เอ โอ อี เหมือนกัน โอ้แต่ไกลกว่าเดิมนะ จะเป็นไกลกว่าเดิมมากๆ อ่ะเดี๋ยวเรากดอันนี้ดู เห็นปะ line คือไกลเลย แต่เหมือน skill แรกนะครับ อันนี้พี่ว่าไม่ต่างกันเลย นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่โอ้โหมายันใต้ใต้ยานอะเคต่อไปนะครับ เราจะไปท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายก็คือ Rage Field Onslaught นะครับ จะเป็นท่า Full เอ โอ อี แบบนี้ ซึ่งพี่คิดว่าหลายฮิตมากๆ อันนี้ แต่เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจแล้วกัน เราจะดูกันว่ามันกี่ฮิตนะ แต่พี่ว่าน่าจะหลายฮิตอยู่นะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะลดเหลือเท่าไหร่นะ เอ่อ ประมาณ เจ็ดแปด ฮิตนะ ก็ตีเยอะนะ ตีหลายฮิตนะครับอันนี้ โอเค เอ่อ ต่อไปเราจะไปลงลึกในส่วนของ passive ละกัน อ่า passive นะครับ passive ของตัวกัสนะครับผมมีทั้งหมดสาม passive นะครับ โดย passive แรกนะครับ ทุกๆห้า takedown นะครับกัสเนี่ยจะเสกปีศาจออกมา ซึ่งจะมีเลือดเท่ากับ damage ของตัวกัสนะครับ แล้วก็เมื่อตายแล้วเนี่ย หมายถึงว่าตัวปีศาจตายเนี่ยจะทำให้มอบ หนึ่งร้อย เยนให้กับเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อไรก็ตามที่ปีศาจตัวนั้นตายเนี่ยจะทำให้กัสเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งผลตรงนี้เนี่ยซ้อนทับไม่ได้ แล้วก็เป็นผลโดยรวม passive ตรงนี้เนี่ยจะใช้จากหลายหลายแหล่งไม่ได้ ก็คือหมายถึงว่าใส่หลายตัวไม่ได้ ก็จะสามารถใส่ได้แค่กัดตัวเดียว ซึ่งกัดตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นกัดตัวแรกที่ถูกวางนั่นเองนะครับ ต่อไป passive ที่สองนะครับ The Struggler นะครับ ในขณะที่กัดถูก stun เนี่ย เมื่อศัตรูในระยะเนี่ยไม่มีผลจากการเลือดไหลนะครับกัสเนี่ยจะมอบสถานะเลือดไหลให้กับศัตรูซึ่งจะทำ damage อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็กัสเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อค่าความเจ็บปวดที่สะสมนะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบ วินาทีเนี่ย ถ้ามีศัตรูที่มีเลือดไหลเนี่ยเข้ามาในระยะการโจมตีนะครับ จะทำการสุ่มท่าการโจมตีเป็นท่าที่ หนึ่ง หรือท่าที่ สาม นะครับ ต่อไปนะครับเป็น passive ที่ สาม นะครับอ่าถ้ากัสเนี่ยโจมตีศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลเนี่ยจะทำการโจมตีซ้ำด้วยท่าการโจมตีที่ สอง ซึ่งทำ damage อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ unit ตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ศัตรูที่ถูกท่าการโจมตีซ้ำเนี่ยจะกระเด็นถอยหลังนะครับ repulse นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าการโจมตีซ้ำเนี้ยจะไม่สามารถเพิ่มค่าความเจ็บปวดที่สะสมได้นะครับ แล้วก็ cooldown แยกอยู่ที่ สอง วินาที ประมาณนี้อ่าสำหรับตัวของ passive แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น skill กดนะครับ Berserker Armor นะครับเมื่อเปิดใช้งานนะครับกัสจะโจมตีโดยไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็ได้รับสถานะป้องกันสถานะ และป้องกัน debuff ทุกรูปแบบ เมื่อไรก็ตามที่ท่าโจมตีปัจจุบันเนี่ยเสร็จสิ้นนะครับกัสเนี่ยจะโจมตีซ้ำทันทีด้วยท่าการโจมตีแบบสุ่มนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยที่กัสโจมตีเมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ยจะมอบ stack ความเจ็บปวดสะสมที่ หนึ่ง ครั้งนะครับสูงสุดที่ ยี่สิบ ครั้งก่อนที่กัสเนี่ยจะ stun อีกรอบหนึ่งซึ่ง stun ตรงนี้จะนานมากนะครับผมซึ่งต่อให้กัส stun แล้วอ่ะกัสก็ยังสามารถทำ damage ได้อยู่นะครับต่อให้มันจะ stun นะนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกับตัวของ Familiar Familiar ตัวหนึ่งแต่ว่าพี่ตอนนี้ไม่ได้เอามาฉะนั้นก็เอาเป็นว่ามันใช้กับตัวโนสนั่นเอง ซึ่งจะเหมาะกับกัสมากๆนะครับผมสำหรับตัวของ passive มันอะไรเงี้ยนะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ลองกด skill กดให้ดูแล้วกันว่าตัวของกัสเนี่ยจะทำ damage ได้มากแค่ไหนนะ เอาแค่ตอนนี้ดูดูเนี่ยดูเผินๆเนี่ย damage ก็สี่แสนห้าแสนแล้วอะอ่า damage ห้าแสนค่า demon อ่ะอันนี้คือมันบวก damage ตอนนี้ damage สี่แสนเนี่ยเห็นว่ามันจะมี damage ขึ้นมาเป็นห้าแสนหก ห้าแสนหกมาจากไหนห้าแสนหกมาจากการที่ตัวของกัสเนี่ยฆ่า demon นั่นเองฆ่าปีศาจนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้รับ passive ในส่วนของ passive แรกที่ buff damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนั่นเองนะครับต่อไปโอเคเรากด Berserker Armor ปึ้งนี่ทีนี้กลายเป็นตีศูนย์วิทันทีนะครับแล้วก็มี Injury Stack ขึ้นมาหรือว่าค่าสะสมความเจ็บปวดนะครับเก็บได้ ยี่สิบ ครั้งเท่ากับว่ากัสสามารถเก็บ stack damage ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่นับจากตัวของ demon นั่นเอง และถ้านับจาก demon ก็ stack damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แตะเกือบล้านถ้าพี่จำไม่ผิดนะเกือบล้านเลยนะครับ แล้วก็ถ้าการโจมตีแบบสุ่มนี่จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าการจะโจมตีหนักมากโจมตีโหดมากเห็นไหมจะโจมตีเรื่อยๆเลยแล้วก็ไม่หยุดเลยนะครับ damage เจ็ดแสนเจ็ดแสนสองแล้วอันนี้เจ็ดแสนสองซึ่งอันนี้เน้นนะว่าอันนี้เป็น Monarch จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ Familiar นะครับเป็น stat Z บวกนะก็เดือดอะเดือดจัดเลยอะเห็นปะเจ็ดแสนหกแล้วอะเจ็ดแสนหกแล้วอันนี้อันนี้รวมกับอะไรบ้างนี่ นี่แปดแสนแล้วอ่านี่แปดแสนแล้ว คือตีบ้าจัดอะโคตรตีโคตรบ้า นี่เดี๋ยวฆ่า demon เสร็จอ่ะ damage ขึ้นมาแกนี่เห็นปะแปดแสนสี่ แล้วอันเนี้ยคือ damage อะมันเวอร์แบบมันเวอร์ไปเลยเว้ยอันเนี้ยเพราะว่าพี่ว่าบางคนอาจจะมองเรื่อง damage อะมันสู้กับตัวอื่นไม่ได้แต่อย่าลืมว่าหลักการคำนวณอะมันมีพวก ดี พี เอส หรืออะไรด้วยหรือว่า cooldown ด้วยอะไรด้วยฉะนั้นมันจะดูอุ้ย damage มันดูน้อยจังเลยอะไรจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าตัวของกัสมันมีการโจมตีศูนย์ cooldown อะฉะนั้น cooldown ที่แท้จริงอะมันคือ cooldown ท่าแอนิเมชันอะจากเท่าที่ดูคือกัส cooldown แอนิเมชันมันน้อยมากอะฉะนั้นมันตีไวแน่นอนอยู่แล้ว และ damage สูงมาก อันนี้พี่ไม่อยากให้แบบดูแค่ตัวเลขนะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะแต่อาจจะสู้เอสคานอไม่ได้ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยพี่ว่ากัสไม่น่าเกลียดเลยกัสคือโหดจัดๆเลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าต่อให้กัสถูก stun แล้วเนี่ยกัสก็ยังทำ damage ได้นะ เห็นปะ คือกัสยังทำ damage ได้นะครับกัสทำ damage ได้เพราะว่าอะไร อย่างที่พี่บอกไปนะครับ มันจะเป็นในส่วนของ passive เมื่อถูก stun แล้วศัตรูไม่มีสถานะเลือดไหลเนี่ยกัสจะมอบสถานะเลือดไหล ซึ่งพอมอบสถานะเลือดไหลปุ๊บถ้าศัตรูมีสถานะเลือดไหลแล้วอยู่ในระยะการโจมตีกัสก็จะสุ่มโจมตีท่าหนึ่งหรือท่าสามก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นแบบกระหายเลือดเป็นเกราะแบบควบคุมกัสอยู่อะไรทำนองนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เมื่อหมดสถานะ stun ปุ๊บ damage ก็จะกลับมาเหมือนเดิมอยู่ที่ ห้าแสนหก ประมาณนี้ ห้าแสนหก อ่า สี่แสนน่ะเนี่ยประมาณนี้ต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่แสนนะครับอันนี้ก็คร่าวๆวิธีการเล่นกัสนะส่วนวิธีการเล่นกัสถ้าจะเอาง่ายสุดนะพี่แนะนำให้กด auto ไปเลยอ่ะง่ายๆกด auto ยังไงก็เก่งยังไงก็ damage ดีมากๆนะครับตัวกัสเนี่ยสำหรับพี่ข้อดีคือ Full แอล อี อันหนึ่งและสองคือ damage ดีมากสามการสถานะด้วยอ่ามีการกันสถานะด้วยนะครับผมเออแล้วก็มีตีถอยหลังด้วยอ่ะสี่เนี่ยมีการตี repulse ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อดีเท่าที่นึกได้ข้อเสียหนึ่งอย่างที่พี่นึกออกนะตอนนี้นะเอาตอนนี้ที่พี่นึกออกนะครับคือตัวของกัสเนี่ย ค่าวางแพงครับ ค่าวางแสนสามจากปกติเนี่ยแสนหนึ่งพี่มองว่าก็เริ่มแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งแล้วแต่ว่าส่วนของแสนสามเนี่ยพี่มองว่าค่อนข้างแพงขึ้นมาประมาณนึงแต่ไม่เท่าพวกโกจิต้านะโกจิต้านี่แสนแปดนี่คืออันนี้แพงจัดเลยแต่อันนี้แสนสามยังพอรับได้แต่พี่เริ่มให้ว่าเป็นข้อเสียและข้อเสียหลักๆเลยก็คือค่าวางที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกจำนวนฮิตจะน้อยจะแพ้ทางพวกเกราะเยอะนะจะค่อนข้างแพ้จากพวกเกราะเยอะนะครับแล้วก็ ไลน์ แอล อี ช่วงแรกพี่ว่าไม่ค่อยดีขนาดนั้นมันจะค่อนข้างกักนิดนึงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันดูกักอ่ะเออแล้วก็มาขั้นท้ายถึงจะแบบดีจัดๆเลยก็คือ Full แอล อี นั่นเองนะครับส่วนตัวของกัส จาก Berserk นะครับหรือว่าอัปเดต แปดจุดศูนย์ ตัวหลักเป็น Key Unit เลยนะครับก็ประมาณนี้ไม่ได้มี Rupture เหมือนที่พี่คิดนะก็คิดว่าน่าหา Monarch นะครับพี่ให้คะแนนแบบ แปดจุดห้า ถึง เก้า เลยนะครับสำหรับการหา Monarch นะตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ passive เนี่ยมันไม่ stack กับใครอ่ะฉะนั้นการที่มีตัวเดียวมันช่วยได้นะครับมันมันก็ มันก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร แล้วก็ดัน damage ได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรใครเลยอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของกัสก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในก่อนหน้าสวัสดีนะครับ